คอนเซปต์รถเราเนี่ยคือทรงแว้นเลยนะครับพูดแบบไม่อายเลยแว้นเท่านั้นนี่ตรงแรงไว้ก่อนแต่ว่ารถไม่แรงนะ อย่างชุดนี้นี่จบอยู่ที่เท่าไหร่พี่ชุดโปรตอนนี้
16,000ครับ16,500
16,500
ครับผม
เฉพาะของหรือว่ารวมติดตั้งด้วยเนี่ย
รวมติดตั้งหมดแล้วครับ
โอ้โหผมเมื่อก่อนนะผมใส่นี่ถ้ารวมค่าลงค่าแรงนี่เกือบ 20,000 ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมีรถที่ร้านนะมีรถแข่งด้วยเนี่ยดู เห็นไหมโอ้โห ดูก็รู้ว่าแรงอะทรงก็แรงแล้วอะ โอเคครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องสจ.แคราย Channel อีกแล้วนะฮะวันนี้มากันที่ซอยเสนานิคมนะครับแถวแยกมอเกษตรนะฮะมาอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งนะครับบอกเลยว่าร้านนี้สุดจริงๆนะครับมีทั้ง service รถมีทั้งทำรถลงสนามด้วยนะฮะแล้วก็หลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับสายพานนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าคือร้านอะไรนะครับ ไปฮะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านแล้วครับร้านMotoZoneนะฮะ ตอนนี้เราก็มาจัดชุด Happy Meal นะฮะชุดโกโกวานะฮะดูฮะ นี่รถที่ร้านนะมีรถแข่งด้วยเนี่ยดู เห็นไหมโอ้โห ดูก็รู้ว่าแรงอะทรงก็แรงแล้วอะโอ้โห แต่ไปดูกันดีกว่าวันนี้เรามาจัดชุดอะไรนะครับ นี่พวกพี่เขาก็กำลังลื้ออยู่นะฮะขอถามหน่อยพี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อช่างมอสครับ
ช่างมอสนะครับอ๋อช่างมอสนี่คือ
ใช่ครับ
ที่ทำรถลงสนามก็ช่างมอสเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับวันนี้มาอยู่กับช่างมอสนะฮะเดี๋ยวให้ช่างมอสแนะนำนิดนึงนะวันนี้เราอยู่ที่ร้านโมโตโซนนะครับโมโตโซนจะถามว่าที่ร้านรับทำอะไรบ้างครับ
ครับผม ใช่ครับ มอโซนใช่ครับ ของแต่งก็มีพวกปั๊ม
ปั๊มเบรก
พวกจานใช่ครับปั๊มเบรกจานทำข้าง open พวกอัปเกรดเครื่องยนต์อะไรก็มีครับ
ก็คือ modify เครื่องยนต์ก็รับด้วย
ใช่ครับ รับครับแล้วก็มีพวกท่อเสื้อนิดหน่อยครับเป็นท่อ
ส่วนใหญ่ก็เป็น X-Max Forza นะเข้ามา service
ใช่ครับ
modify เครื่องจัดทรงจบในที่เดียวพูดง่ายๆโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับจบที่เดียวเลยครับล้อเลอมีหมดอ่ะ
ก็คือสั่งอะไรได้ทุกอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ร้านตั้งอยู่ที่เสนานิคมนี่อยู่ซอยเท่าไหร่พี่
อยู่ อยู่เราไออยู่ข้างซอย11
ก็คือถ้าเข้ามาซอยเสนานิคมก็ประมาณซอย 11 ร้านก็อยู่ติดถนนหลักเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่วันนี้เราก็มาจัดนะฮะชุดก็เรียกว่าชุด Happy Meal นะฮะ ชุดปั๊มล่างนะครับนี่เลยฮะเป็นก็จะเป็นอันนี้เราได้อะไรบ้างเนี่ยพี่ในชุดเนี้ย
ก็จะมีปั๊มครับแล้วก็มีพวกขาพวกสายเนี่ยครับ
อันนี้ก็จะเป็น4 pot นะข้าง
ใช่ครับ
หลังเป็นปากข้างโลโก้แดง
มีพวกน็อตพวกขาพวกเนี้ยครับ
โอ้โห ของนาคมอย่างนี้เลยใช่ไหมอย่างชุดนี้นี่จบอยู่ที่เท่าไหร่พี่ชุดโปรตอนนี้
ใช่ 16,000ครับ16,500
16,500
ครับผม
เฉพาะของหรือว่ารวมติดตั้งด้วยเนี่ย
รวมติดตั้งหมดแล้วครับ
โอ้โหผมเมื่อก่อนนะผมใส่นี่ถ้ารวมค่าลงค่าแรงนี่เกือบ 20,000 ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ได้พี่
โอ้โหอยู่
ทำเป็นชุดโปรหมดเลยรวมค่าแรงรวม ค่าติดตั้งเรียบร้อยพวกเนี้ยครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ 16,500 นะครับชุดนี้นะฮะเฉพาะล่างนะครับปั๊มบนก็มีชุดโปรเหมือนกันปั๊มอิตาลีซ้ายขวาอย่างนี้นี่จบอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
จำราคาไม่ได้จำราคาไม่ได้
<laughs> โอเคเอางี้เราเน้นปั๊มล่างนะฮะวันนี้
ได้
16,500นะได้แบบนี้เลย
ครับผม
เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนใส่เสร็จแล้วจะออกมาหล่อขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวไม่รบกวนช่างมอสแล้วให้ช่างมอสจัดการรถให้เราก่อนนะฮะโอ้โหครับไปเลยฮะเรามาดูกันใกล้ๆรอบหนึ่งนะฮะนี่ก็จะเป็น
ได้
C pot นะฮะฝั่งซ้ายนะอันนี้มันจะใส่ได้ตัว PCX ก็ใส่ได้นะอันเนี้ย PCX ก็ใส่ได้
เปลี่ยนยาง IRC
แล้วก็ปักข้างภาพมือหนึ่งเนี่ยดู
ได้ครับ
มือหนึ่งแน่นๆนะ อันนี้เราจะใส่กับจานเดิมนะฮะคอนเซปต์รถเราเนี่ยคือทรงแว้นเลยนะพูดแบบไม่อายเลยแว้นเท่านั้นนี่ ทรงแรงไว้ก่อนแต่ว่ารถไม่แรงนะ นี่ก็เป็นสายเอิร์นแท้นะฮะใช่ไหมพี่อันนี้เอิร์นแท้ปะ
เป็นแท้ครับ
เอิร์นแท้เอิร์นแท้ มีหลายสีนะจริงๆอ่ะแต่เราสีดำนะหรือจะเอาสีเขียวพี่ว่าสีไหนเข้ากับรถผม
พื้นๆก็เป็นสีดำ
พื้นสีดำดีกว่านะ
ได้แล้วก็จำๆหน่อยเป็นเขียวแดงพวกนี้ สีแดงก็มี
เขียว ถ้าเขียวนี่มันจะเข้ากับล้อมัน จะซิกไหมพี่อนาคตถ้าเป็นสีเขียว
ไม่นะครับถ้าเกิดตากแดดก็ไม่แน่ถ้าเกิดธรรมดาก็ไม่น่าจะติดมา
เอาไงดีวะ แต่สีนี้แหละ ไปได้ทุกสีอันนี้ก็มีรับทำใส่แหลกหลังด้วยเหรอพี่
รับครับมี
โอ้
แหลกหลังพวก touring ก็มีครับ
โหก็คือ
ทำ touring
ทั้งซิ่งทั้ง touring รับหมด
รับหมดเลยครับ
อย่างแหลกหลังนี่ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ถ้าใส่
5,500
5,500 บาทก็คือได้กระเป๋าอันเดียว
ใช่ครับ
แต่ถ้ามีข้างๆด้วยอ่ะ
ที่ร้านไม่มีข้างมีแค่หลังเดียว
ไม่มี 5,500 นะมาใส่ก็ได้มีสองสีนะนี่มีสีเงินกับสีดำนะโหหล่อเหลาหล่อเหลา โอเคฮะไป พี่เขาลุยกันต่อใส่แล้วครับใส่แล้วเนี่ยเดี๋ยวไล่น้ำมันเบรกนะ กำลังไล่ข้างหน้าอยู่ เอาละ โอ้โห รอเราทีเดียวเลย รอไปถ่ายข้างนอกก่อน แสงไม่ค่อยมี เรียบร้อยครับนี่ข้างหลังนะฮะ ดูกันนะฮะนี่ เดินเก็บมานี่เรียบร้อยครับ ข้างหน้า
ป้ายแดงจริงๆอ่ะมันจะเล็กกว่าป้ายโลป้ายปกติ
แน่ ปกติก็จะใส่จาน300นะ
เออ
แต่เราจะใส่จานเดิมมิลลิ่ง
ป้ายแดงของจริงจริงอ่ะมันถ้าไซส์เท่าของจริงป้ายของจริงอ่ะมาใส่แล้วมันจะเหลือข้างๆ
ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเรียบร้อยครับ EP นี้เรา
ตัวป้ายมันจะเล็กกว่าป้ายที่เป็น
มาติดตั้งนะครับอัปเกรดชุดเบรกนะครับก็ขอบคุณพี่มอสมาก
ป้ายเราอ่ะที่เราทำ มันจะยาวกว่า
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้พี่มอสจัดการให้เรียบร้อยฮะ
ได้ครับ
ก็ฝากร้านMotoZoneนะครับที่ครับผมใครอยู่แถว
ครับผม
แยกเกษตรเนาะก็จะใกล้ซอยเสนานิคม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ประมาณซอย11ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอเคครับแต่ผมขึ้นเฟซเจ้าของ
ได้
พี่เติร์กให้เนาะใครสนใจก็ทักเฟซ
ครับผม
มีเพจร้านไหมพี่
นี่ครับMotoZone เลย
MotoZone เลยเนาะเพจร้านMotoZone
ใช่
แล้วก็ขึ้นให้2อย่างเพจร้านแล้วก็เฟซ
เดี๋ยวนะได้ของ
ครับผม
ของพี่เติร์กโอเคก็ขอบคุณพี่มอสมากครับ
แล้วนะ
ขอบคุณครับ
เอ้ยพี่ถามนิดนึงป้ายแดงปกติ
โอเคครับ โอเคหลายรอบแล้วก็เจอกันใหม่
ปกติ
EP ต่อไปกับสจ.แครายครับวันนี้ไปแล้วครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
ยาวไม่เท่าป้าย
บ๊ายบายแล้วเจอกัน
ข้างเรา